โดนติงเต้นก้มต่ำกลางสี่แยกไฟแดง แต้วบอกสนุกสนุกวอนอย่าเครียด ตกเป็นประเด็นดราม่าไม่น้อย หลังนางเอกสาว แต้วณฐพร จูงมือ ป๊อก ภัสสรกร ไปเต้นเพลงก้มต่ำ กลางสี่แยกไฟแดง จนเหล่าชาวเน็ตแอบติงสาวแต้ว ทั้งบอกเพลงนี้ขัดกับลุคเรียบร้อย และช่างไม่หวั่นว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้ผู้สัญจรไปมาในท้องถนนเอาซะเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้สาวแต้วอธิบายว่า มันเป็นอะไรที่เราอยากโปรโมท ก็คิดว่าจะทำ เราก็ขออนุญาต ถ้าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ไม่ต้องเป็นห่วง ไฟทางม้าลายก็ยังเขียวอยู่ มีพี่ๆดูอยู่ เขาทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้ว ไม่ได้ให้เขามาดูแลพิเศษอะไร เป็นการขออนุญาตมากกว่า ไม่ได้มีการไปรบกวนอะไรใคร มีแค่กล้องโทรศัพท์หนึ่งอัน แล้วแทนที่เราจะเดินปกติก็จะกลายเป็นเต้น ก้มต่ำเท่านั้นเอง ใช้เวลาไม่นานเท่าที่เห็นในคลิป มันแค่1 นาที สัญญาณไฟก็อาจจะ2 นาที เรื่องที่คนดราม่า แต่ว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ดราม่าง่ายอยู่แล้วด้วย ก็รับฟังจริงๆ จะทำอะไรเราก็ต้องคิดเยอะๆ ได้เห็นคอมเมนต์ที่เป็นข่าวไหม ก็เห็นค่ะ เราก็คิดว่าเราเป็นคนที่ไปถ่าย MV แล้วเราก็อยากโปรโมทให้เป็นที่รู้จัก เป็นหน้าที่รับผิดชอบของเรา เราก็มองในมุมของเราตรงนั้น เราก็ได้คิดว่าเราตัดสินใจทำอะไร คิดว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับใครจริงๆ ที่บางคนบอกว่าเพลงนี้ไม่เหมาะกับเรา แล้วแต้วต้องเต้นเพลงอะไร ก้มไม่ได้เหรอ แต้วว่าไม่นะ เพลงก็คือเพลง มันแค่ทำให้ทุกคน entertain บอกพี่ป๊อกว่าทีนี้ เราจะไปเต้นที่ไหนต้องคิดเยอะๆ เดี๋ยวจะเจอดราม่าอีก ป๊อกเขาเครียดไหม ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ กระแส feedback อะไรขนาดนั้น แต้วแอบบอกพี่ป๊อกว่า ถ้าเกิดมีคนดูมากกว่านี้ เราไปเต้นกันอีกเนอะ เราชอบเต้นอยู่แล้ว ไปเต้นด้วยกันจะได้สนุกสนุก อย่าไปเครียดกันมาก